เลยนะ
US 30 US 30
โอเคครับ
ตายหมดเมื่อวาน
ดุ้ง <laughs> สะดุ้งหลุมศพไอ้สัตว์ ตกใจ
รู้
โอ้ย
ไหนบ้านแดงวะ
เฮ้ยไม่เกิดตรงนั้นมั้น่ะ
ตายไม่ตาย
เดี๋ยวได้
เผา
แจกเกิดตรงนั้นมั้น่ะ
ทำไมอ่ะมีคนเหรอ
ใช่ไม่อยากรู้ครอบตรงไหน ผมเกิดตรง L0
เฮ้ยบ้านแดงสไนครับบ้านแดงสไนบ้านแดง
AW ไม่ก็ M1 นี่แหละแล้วเขาเหมือนจะ VVS ตัวหนึ่งด้วย
เนี่ยผมเกิดตรง L
เดี๋ยวมันจะเจอ R93 ยิงหัวหลุดอ่ะ โอ้
ผม
ทีมมด
ว่ามันเล็งผมนะสไน
เตอร์แต่เจ VS นี่มา ตัวทองตัวทอง
คนหลัง
ตรงไหนอ่ะ
หลังมีปืนนะมีปืนนะต้นไม้ต้นเดียว
แบมบี้เหรอพี่
มีปืน
ระเบิดยัดมันเลยไหมระเบิดยัดมันเลยไหม
โอ้โหเฮียไน
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหเลือดสาดเลย
เก็บแม็กได้ไหมเนี่ย
โอ้ต้องการความช่วยเหลือไปไหนไม่ได้ครับผม
โอ้โมซินว่ะคุณแจหรือเปล่าวะ
ช่วยเหลือนะครับ
ใครไม่มีกล้องบอกผมได้
ไอ้มีแม็กคุณแจเอาไปเนี่ย
มีกล้องว่ะกูก็ไม่กล้วยเลย
ผมเหลือ VS 12 นัด
อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้
เซิร์ฟอะไร
มีฮันนี่อยู่แม็กนึง
คุย อยู่สามแยก
ไอ้สัตว์กูไป
พี่ฟุกเกอร์เซิร์ฟอะไร
อยู่ S 30ครับสไนในเมืองบ้านแดง
อุ้ยอุ้ยกูตายเลยไอ้เหี้ยจากไหนวะไม่เห็นนะเนี่ย ไม่บ้านแดงสองไม่เห็น เอ๊ะใครก็ได้เก็บมาได้เขียตั้งแล้วเก็บสไนให้ด้วยโอ้คมมากยอมรับเลย หมวก 100% นัดเดียว
ขวามือคุณแจระวัง
เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปใหม่
ไม่ใช่หรอกมันอยู่หน้า
คุมไว้ให้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวเข้าไปใหม่
เสียงมาจากข้างหน้านี่แหละ
เดี๋ยวเอา
ขวามือ
เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไอ้ทีเฮดลงท้ายอ่ะ ทักทีเฮด
คนไทยอีกแล้วเหรอ
เออ โอ้ยคมมากเออใช่เลยคมมากเลยนัดเดียวไม่รู้จุดด้วยส่องลงไปบ้านแดงเมื่อกี้ไม่เห็นใคร กำลังจะกระโดด
เนี่ยอยู่บ้านแดงนี่ไงกระโดดเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่เนี่ย หลังบ้านเลยเนี่ย
โดนไปตูมเดียวอ่ะหัวหลุดเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่รู้นะข้างในอยู่เปล่าแต่เนี่ยกระโดดกันประมาณ2ตัวที่เห็นกระโดดหลังบ้าน
โอ้ยคมมากอ่ะยอมรับเลย
เลย
เฮ้ยไม่หัวเราะเลยพี่
ถ้าเป็นผม
โอ้โหไม่หัวเราะไงผมส่องกล้องกระโดดมันยิงนัดเดียวหัวหลุดเลย
ตีเลดฮาร์ดครับ เกิดการเล้าครับ เกิดการเล้าขึ้น
เป็นอะไรวะ
ไทย
3แบบ55นี่คนไทยแน่ๆผม
แอลมายังแอลมายัง
กำลังเดี๋ยวเอาอีกตัวเข้าไปสองตัว
มีถ่ายคลิปด้วย
แอลก็ถ่ายไว้เดี๋ยวค่อยดูได้ตอนแอลช็อตอะล้มอะ หัว
แอลได้ออกคลิปแน่
แอลเสาร่วงเลยเหรอ
โอ้
มันคือใครวะเลดฮาร์ด
มิลิเทอรี่ล่วงเลยอะลักล่วงเลยอะ
สมอบเราอะไอแคน GOTH อะ
มันยิงแม่นแบบสัสๆเลยนะระวังนะ
เฮ้ย GOTH เหรอผมไม่อยากยิงแม่งเลย
แต่ก่อนตอนนี้มันไม่มีแคนละ
โอ้โห
ดันเข้าไปไหมเนี่ย
ตะม่อนแบบ นัดเดียวอ่ะนัดเดียวอ่ะแบบแม่งเหมือนเล็งหัวไว้แล้วอ่ะ
ถามก่อน
ผมคุมกล่อง
แอลตายบนเนินตรงแถวป่าหลังตึกหลัง
แอลตัวอื่นเข้ามาตัวนั้นเข้ามา
เอาซีโร่โฮลาแกนเข้าไปแล้วกำลังเข้าอยู่
พี่เอาบริเขตมาด้วยก็ดีนะ
ใช่เกิดแถวริมน้ำมาเข้าเลยตะม่อนครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
โอเค
เฮ้ยโตดูล่างก่อนเลย
เซิร์ฟอะไรนะ
เห็นยังคุณแจ้งยัง
US 30
มอน
S 30นะ
สไนไม่ได้ยิงเลยชิบหาย
จริงๆมันต้องวิ่งออกมาเก็บของแล้วเนี่ย
มันเหมือนมันรู้อ่ะมันเล็งเหมือนมันเล็งไว้ในกำแพงแล้วมันแถลบออกมายิงอ่ะคือส่องลงไปไม่เห็นใครเลยนะแล้วก็ล่วงเลยอ่ะได้ยินเสียงปืนแล้วล่วง
นัดนึงไม่ได้โป้เข้าไปชาร์จดินายอยู่ในบ้านแดงอ่ะ
เอาไงอ่ะ
มันมีคนอยู่ข้างในด้วยไงรู้ว่าวิ่งไปก็มันต้องมีคนวิ่งมากับผมด้วยเนี่ย
ที่ดูของ
10นะ US
นายอยู่ในบ้าน
เดี๋ยวรอแอลมาเก็บของก่อนแต่
เฮ้ยมุมนี้มันแบบทึบมากอ่ะ
US 30ใช่ไหม
ใช่ใช่ US
30
30 แอลเกิดแล้ว
มันทึบจริงแต่ว่า
วิ่งไปที่ของ
มันอยู่ในเมืองอ่ะมันเห็นไม่ค่อย
ก่อนที่มันจะออกก็ก่อนนะ
ในเมืองอ่ะ
กดกันหมด
ไประบาย
บ้านแดงใช่ป่ะ
วัวนี่ว่าไอ้สัตว์
บ้านแดงใช่ป่ะจะไปแล้วนะ
วัวเลย
ว่ามันรู้แน่เลยว่าแค่เรามาเยอะเนี่ยเจอคนนึงแล้วลงจากเขาของเต็ม
ว่าจะเก็บได้เหรอวะ
ลงจากเขาเลยแต่ในไปยิวอ่ะจะเข้า
แอลจะเก็บได้เหรอวะหรือแม่งจะยิงล่วงอีกวะ
ถึงบ้านแดงแล้ว
มาพี่แอลตั้งโล่เลยตั้งโล่
อยู่นอกบ้านแดงตัวนึง
ออกแล้วมั้งไอ้นั่นน่ะ
เก็บดีเก็บดีพี่
ยัง
ผมเฝ้าอยู่พี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวตั้งโล่ก่อน
ครับ ไปค่อยไปพร้อมผมพี่
ใบไม่เห็นเลย
เข้าไปแล้ว
เหี้ยใบ
ไอ้เหี้ยคนดัง
ตัวนี้มันอยู่นอกนี้เข้าไปแล้วมั้งไม่เห็นแล้วเหมือนกัน มันหลบมาโหตอนผมบอกมันถึงถนน
ไอ้มีของด้วยว่ะตรงนี้มีของด้วยเฮีย
เออผมรู้แล้ว สไนอยู่หลังดับเพลิงตัวนึงเนี่ยอยู่ข้างหลังเลยแล้วก็โอ้โห ผมว่าเยอะแน่เลยหลัง
เฮ้ยพี่หลังโรงพยาบาลมีคนด้วยนะหลังโรงพยาบาล
นั่นแหละหลังคลินิกตัวนึงแล้วก็บ้านแดงตัวนึง
โหแต่งเต็มว่ะหัวฟักทองแต่งเต็ม
อยู่รั้วหลังตัวนึง
ผมยังไม่เอา
เขาแล้ว
หลังเลนผมเห็นอยู่ตรงรถตู้
User joined your channel.
รถตู้รถบี
วันนั้นแคร์มาเลยพี่แจ้จิวดีแค่ได้ไอ้เหี้ยแม่งเอาสไนมาตกให้แคร์เราโคตรเยอะแล้วตอนหลังมันเอาอะไรรู้ป่ะมันเอา AW บอทเข้ามา
ส้นตีนมาก
ลูกสู้ลูกสู้
ได้
เมื่อกี้แบบโดนแบบโอ้ไม่ได้ตั้งตัวเลยตูมตูมกระโดดอยู่โดนตูมล่วงเลย หมวกเหลือ 80% อ่ะมันยิงโดนตรงไหนล่วงวะ
ก็น่าจะ
มันยิงเข้าหน้าเลยเหรอ
บางทีหมวกมันก็ไม่ช่วยบล็อกนะพี่
ใช่
เป็นเปอร์เซ็นต์
เป็นเปอร์เซ็นต์นะ
เปอร์เซ็นต์การบล็อกน้อย
หมวกเหลือ 80% อ่ะแต่ว่าแตกอ่ะเมื่อกี้
ดูรั้วนอกบ้านแดง
ผีไล่หลังไฟผีไล่หลังไฟ
ใช่ใช่แล้วก็รั้วนอกบ้านแดงฝั่งรถบ้านอ่ะพี่กินตัวนึงรั้วนอก
ฝั่งรถบ้าน ฝั่งทางนู้นใช่ไหมไปถ้ามองไปก็หลัง
เฮ้ยผมรู้แล้วบ้านแดงอ่ะ มันอยู่บ้านนู้นด้วยไอ้บ้านขาวหลังไฟแมนอ่ะเล็งผมอยู่
วิ่งมาบ้านแดงสองตัวที่โดดมา
นี่อยู่บ้านเนี้ยคนนึงบ้านขาวอ่ะ
โอ้ค้างหลุดว่ะ
ไอ้ใครขึ้นข้างบนระวังอ่ะใครหลุดอ่ะ
พี่หลุด
เฮ้ยพี่
พี่สไน
ตายแน่เลยเฮีย
ไม่ตายไม่ตาย
ถ้าตายแล้วผม บอก ออกแล้วพี่หลุดไปละ
ไหนนะแจ๊
เข้าไปได้
บ้านแดง
โอโต
ไอเลดท้าดออกไปแล้วแต่คนอื่นเนี่ยยัง
โอโตพี่เข้าไปดีไหม
ไม่รู้ โอกาส 50-50
ขึ้นดูบนหลังคาป่ะแจ๊
ว่าตอนเนี้ยแม่งอยู่นี่อะอยู่บ้านแดงหลังไฟอะผมเห็นอยู่ตัวหนึ่ง มันอยู่บ้านขาวอะอยู่รั้วนอก
อยากรู้ขึ้นหลังคาตำรวจดูเลยเหมือนแอล
ใครอยู่บนหลังคาตำรวจบ้างอะ
แอลคนเดียว
เรารอก่อนจะเข้าไป
ตัวอยู่บ้านแดง
เห็นแล้วเข้าบ้านแดงมาแล้วตัวนึง
บ้านแดงไหนตำรวจ
บ้านไฟแมนตัวนึง
ตำรวจตัวนึง
ตำรวจตัว
เกิดมาได้อยู่นะเราคุมอยู่
โอเค
ตัวในรั้วนอกวะน่ะ
รั้วในตัวนึง ตัว
ไปวิ่งไปเดี๋ยวกู cover เองไป
วิ่ง
พี่แจ้
ยิง
ใครวิ่งไปชิดดิวิ่งไปชิดประตู
ไปแล้ว
ไม่ออกมาว่ะคอปหนีแล้วมั้ง
สามตัวโดนมาสามตัว
โอ้ยของผมเต็มบ้านเลย
มันเข้าไปในบ้านอ่ะในบ้าน
บ้านไหนเฮ้ยยังไม่ออกครับยังไม่ออกอยู่ห้องในอ่ะอยู่ประตูทางด้านข้างนึกออกใช่ปะ
อยู่ไหน
โผล่แล้ว
อุ้ย
ผมไม่ตาย
เจ็บหนัก
เฮ้ยหลังไฟยิงมาครับหลังไฟ MP7
โอ้โหเขาอยากรู้ดี
มูฟแล้ว
ไม่หลบเลยเนี่ย
ล่วงเอ้ยโดนยิง โดนปืนกลจากไหนยิงวะ
นู่นบ้านสีขาวบ้านสีขาวข้างหน้าเนี่ยเขารั้วเนี่ยแล้วเราตรงนี้ตัว แอลเห็นยังแอลเห็นยัง
ยังมันยังไม่ออกมายังไม่ออกเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นลูกปืนเห็นแสงลูกปืนแล้วบนรั้ว
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเกือบหลุดแล้วไงนะ
ไอ้เหี้ยตัวนั้นแม่งโดนเต็มเต็มอกเลยตั้มเพื่อนปืนกลซัดล่วงไปดิ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะแตกแม็กให้ดวงหน่อยนะตอนนี้
เอาแม็กสไตล์แม็กมาพอว่าตะวันไม่พอเดี๋ยวเอาแอลกันก็ได้มีอยู่
หมวกพี่ติดอยู่ต่อ
ข้างหน้าใช่ปะข้างหน้ามุมข้างหน้าบ้านมีเหรอ บ้านแดงตำรวจอ่ะ
ในบ้านอ่ะตัวนึง
มัน
นี่หมวกพี่อยู่นี่ตรงพื้นเนี่ย
ระวังมันออกมาตรงกำแพงไฟแมนนะเอ้ย
ใครตายวะน่ะข้างรั้ว
ทีมมัน
ทีมมัน
น็อตวิ่งเลยน็อต
มันโดนเราลุม
ผมตายในบ้านกำลังกระโดด
ตัวพี่โตมีโลป่ะศพ
ไม่มี
ไม่มีหลังบ้านไม่มีตอนเนี้ยหลังบ้านไม่มีเข้าเลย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 เดี๋ยวผมหลังบ้านให้
พี่ไม่เข้าเลย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยเออ
อันนี้แบทเจอร์
มันยิงโดนแอลก่อนเลยเลือดเต็มเลยไม่เห็นเมื่อกี้
บนบ้านแดงตัวหนึ่งพี่แจ้เล็งเลยบน
บ้านแดงไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โดนนัดนึงว่ะไม่ตายว่ะ
กูอยากได้ทนายเลยอ่ะยิงไม่ได้เลยอ่ะมุมเนี้ยสองตัวบ้านขาวเลยไป
อะไรผมร่วง
ไม้นี่หว่า
แจ้ตาย
ตอนนั้น เวียนละ
บ้านขาวไหนไบร์ท
บ้านขาวข้างไฟตอนแอลขี่รถไปฆ่านั่น
โอ้คือค้างมาเลยวะ
ที่มันอยากได้รอบๆอ่ะ
เจ็บหนึ่งครับ
มันตายไหมน็อตตายเปล่า
ไอ้ตัวข้างในยังไม่ออกมาพี่เมื่อกี้อยู่ปืนไป
มันอยู่มุมข้างหน้าเลยนี่หรือว่าอะไร
ตายครับ
เฮ้ยน่ะตั้งบริเขตอยู่ได้ยินเสียง
ตายหนึ่ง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 
พี่ผมยิง
บ้านขาว
หลังไฟตายหนึ่ง
บ้านขาวมีคุณพิมพ์คุณพิมพ์คุณแดงขาว
แจ้ยิงว่ะ
ฮะ
อยากผมจะได้วีที่แก้มายิงอ่ะ
เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าอยู่หลังบริเขตหลังบริเขตเล็ก
มอนมากู้ไว้เลยมอน
เร็ว เร็วเร็วข้างหน้าชาร์จดิผม
มันมองหน้าหรือมองหลังอยู่พวก
มันมองข้างหน้ามองข้างหน้ามองข้างหน้ามองข้างหลังอะเร็ว
หลุดแล้วมอนมากู้ทนายหน่อยดิ
ขอ cover หน่อยดิประตู
มีคนยิง cover ให้ป่ะ
อยู่ในบ้าน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ตายสัตว์จะตายแล้วเร็ว
หลุด
บ้านไหนบ้านไหน
บ้านแดงหลังบริเขตห้องแรกเลยครับ ล่วง
ตาย
ใคร
ขอยิงพี่ได้ไหม
พี่น้อยครับพี่น้อยพี่น้อย
ตายหนึ่ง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 
VS มีสี่นัดไอ้ไบมึงจะเอาไปทำอะไร
หลังไฟตายหนึ่งไบอยู่ไหนอีกหลังไฟตายแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอกระโดดดูก่อนมองไม่เห็น
โอ้พี่โตพี่โต มาเฝ้าของพี่ในบ้านดิ
ได้
โอ้โหแม่งหนีไปแล้ว
บ้านตายหมดยัง
ในบ้านตายหมดแล้วครับพี่
บ้านขาวแม่งหนี
ไฟแมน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 ตัวหนึ่ง
ไอ้แต่มอนเคลียร์ของ
ทีมเราใครมาตายตรงนี้มาเก็บของ ซิกอะใครตายเก็บของ
ผมตายพี่ผมตาย
พี่จุ
เอ้ยอย่าเก็บของเพื่อนนะ
ผมไม่เก็บผมมาเฝ้าให้พี่
มาเฝ้าให้เดี๋ยวพี่จะไป
ไปแมน
ไปบูเลยไปบู
แล้วคุณเอาดูตรงนี้นะเดี๋ยวมา
จะมอนเก็บวีแก้หน่อย
ไหน
ไปเด้จะวิ่งเข้าเหลี่ยมนะไป
ไม่ผมจะวิ่งเข้าแป๊บนึง
คนนึงเข้านอกคนนึงออกในอ่ะเดี๋ยว cover ให้เอาสไน
มึงก็เก็บดิ
แม็กไหนวะ
เห็นแม็กอยู่เนี่ยฮอนนี่แบทเจอร์ร่วมเนี่ยตัวนี้ที่ยิงได้เนี่ยเก็บแม็กไปใช้ก่อน
ไหนวะ
ยิงเข้ากระบาลเลยไม่ตายแต่
แม็กไปใช้ก่อน ห้ามโดขวาน
ไปไหนแล้วไม่รู้มันเข้าโรงพยาบาลมาแล้วเนี่ย
นี่อีกตัวนึง
ไม่แน่ใจเห็นแบบโอ้ผมแหลกมากเลยว่ะ
หมวกแม่งไม่จริงเลยว่ะหมวกเอ้ยชนะพี่เจ้าพี่มอนโอ้โหของ
โอ้เขากำลังรูทกันอยู่เลยปื๊ดปื๊ดปื๊ด
ใครตายในบ้านอ่ะติ๊กอะปุ๊กตายอ่ะ
พวกเอ้ยทำไมแบบเรายิงลอดผ่าน barricade เหล็กอะไอตรงรูเล็กๆอะมันลด damage
มีคนนะแต่งเต็มอยู่นะเมื่อกี้
ไหน
ไฟแมนครับไฟแมน
น่าจะไปโรงพยาบาลแล้ว
บ้านขาวอ่ะ
เฮ้ยมีบ้านขาวผมยิงตายไปตัวหนึ่งตรงนี้บ้านแดงหลังไฟผมยิงตายไปตัวหนึ่งแล้วก็มีหน้าไฟตัวหนึ่งใครมาผมทีคนหนึ่งดูหลังให้ทีนะผมดูหน้า
มีวีจะแจ้อยู่ยังไม่อยากบู๊
เข้าใจตะมอน ดูข้างหลังดูข้างหลังให้ผมทีใครวิ่งตามมา
มันดึงรอเพื่อนเข้าไปก่อน
โอเคผมแจผมไม่ได้ผมวิ่งไปผมวิ่งเอ้ยเฮียเอ้ยหลุดกำแพงแล้วมึง รอ
อ้าวไอ้เหี้ยกูก็หลุด
ไม่ใช่ผมหลุดตกมาอีกทางนึง
หมดครับน้ำหมดใครมีอาหารให้ผมบ้าง
เขาหลุดกันหมดก็ เก็บของเคลียร์ของมาให้เพื่อนดีกว่า
ของ
ไม่ใช่ผมไม่ได้หลุดแจ้ผมหลุดผมตกกำแพง
ผมเฝ้าอยู่
ไม่ถ้าเกิดนั่นก็เพื่อนไม่มันโอ้โหเข้าไปกลัวเข้าไปตาย
มาแล้วผมเข้ามาในเซิร์ฟแล้ว
เข้ามาเลยเข้าให้เข้าบ้านแดงอยู่
บ้านแดงไม่เคลียร์นะบ้านแดงหลังไฟไม่รู้ว่าข้างในมีหรือเปล่านะยังไม่ได้ดูนะ
ตอนแรกอะถ้าแบบ มีทนายมายืนจนผมนะกระโดดยิงได้เลยบ้านขาวสองตัว
แต่
เซิร์ฟฟาร์มเลย
อันนี้ผมเข้ามาเซิร์ฟฟาร์มเลย
เก็บไว้ตู้แกก่อนก็ได้แต่มอนผม
คนต้องเก็บอะไอ้เหี้ยหัวก็ทองผมยิงชุดเดียวตายเลยแบบ
พี่ผมยิงรอบ barricade ไปแล้วเจ็บหนักเลย
พี่มอนไม่เก็บหัวฟักทองผม
ไม่เก็บหรอกพี่มีเยอะแยะหัวทอง
ไอ้ที่หมวกทองกูยิงเต็มกระบาลเลยไม่ตายเฉย
มี DX ใช้ด้วยนะแจ้
เย็กก็ไปทั้ง3อันเลย
มี DX ใช้ด้วยตัวหัวทองผมไปเก็บศพมาเมื่อกี้เนี่ย
คุณฟุกเกอร์ถึงยัง
งั้นไอ้น็อตตายป่ะ
น็อตอยู่ผมมั้งนี่น็อตน่าจะอยู่กับผมแจ้
วิ่งไปบวกไอ้น็อตอยู่ตะเกียของอ้น
AA12 ไม่เก็บไว้ใช้กันนะเฮ้ยระเบิดมาจากไหนเสียงระเบิดแตก
บังเกอร์ผมตีบังเกอร์
ไฟแมนเดี๋ยวเอาขึ้นบ้านนี้ดูคนดิขึ้นบ้านแดงดูคนดิ
ลองขึ้นบ้านโดนมันออกมายิงด้วย
AAW ออกหนี
ว้ายตก
ยิงโดนมันนัดหนึ่งยิงออกหนีเลย
ถ้ามีก็
โอ้ย
ซิกยิงโดนถึงบ้านรั้วขาวอ่ะยิงโดนเลยแต่ติดคอมแพคแล้วโผล่ยิงโดนทุกเม็ดเลยที่ยิงไปเมื่อกี้เนี่ย ที่มันยิงแม่น
มันก็เก็บเซตผมมาได้หมดปะ
หมด
เหลือฝากไว้ก่อน
มันออกมาแล้วเหรอ
ไฟ
มันยังอยู่อีกเหรอ มันยังอยู่อีกเหรอไอ้ตัวนั้น ไปรอบแรกไม่เจอ
สวยอะกำลังกินข้าวอยู่ที่อะ
ไปนะพี่ฟุกนะ
ครับ
ตรงไหนอะกำแพงตรงนี้เหรอ
เก็บปืนก่อนโอเค เสียง
เรียบร้อยล่วง
เหี้ย
เขาเรียกว่าการ cover
เก็บบ้องแล้ว
โอ้ผมเล็งในเหลี่ยมในอยู่พอดีได้ยินเสียงกันเลยหันลำทันไงผมซูมเล็งเหลี่ยมในอยู่
เอาสมวก
เฮ้ยดีกว่าตายนะ
เหลือแต่งเต็มคนนึงนะเหลือแต่งเต็มคนนึงไม่รู้อยู่ไหนคุณแอลต้องอยู่ข้างบนบ้านนะที่จะดูได้วิ่งมา
ไม่บนบ้านไม่เห็นเหลี่ยมนั้นนะบนบ้านไม่เห็นข้างในนะเห็นแต่ข้างนอก
บนบ้านก็ต้องเห็นดิ
ไม่ข้างในไฟไม่เห็นเห็นแต่ข้างนอกลองแล้ว
หัวมาก่อนที่เหลือฝากไว้ก่อน
เยี่ยมหมวก0%เลยนะ
ใส่เลย
ตามมีสตาร์ไหนไปของพี่สักนักบอก
แกหมวกอะไรมาวะ
เหลือ24 นัดนะพี่
มีไนท์มั้งใช่ปะ
0% มันก็เอาไปซ่อมได้ครับ
ที่เหลือเก็บไว้ก่อนเอามาวางในตู้ก่อน
กระสุนไม่เอาเหรอ
มีอยู่
กระสุนแกมีกี่แม็ก
ตรงนี้ผมยิงดีกว่าเซลฟี่
คืออะไรไปยิงกันแน่
ยิงโดนไอ้ทนายเนี่ยไอ้ AW อะแม่งโดนมันนัดหนึ่งแม่งออกเลยสัตว์ยันหนึ่งว่ายิงไม่ทัน
เอาไงออกกันหมดไหมออกยัง
ถ้าออกตรงนี้
ไม่มีใครเก็บของล้ำค่า
ออกกันแล้วตำรวจ
มีแต่ของ
ไม่จะออกไหมอ่ะหรือว่าไงคุณแจ๊
กำลังเข้าไป
ไปเคลียร์ไฟล์ก่อนเดี๋ยวมีแต่งเต็มไฟล์อ่ะเคลียร์ไฟล์ให้ตาย
แล้วเหลือ8 คนเอง
มาดิพี่กิมมาเคลียร์ไฟล์กับผมมา
ไป
เราก็ล่อไป
ดูปืนซะก่อน MP5
แม่งยิงโคตร
รู้นิ่งไปไหนแต่งเต็มอ่ะไม่เห็นแล้วไม่รู้รู้สึกออกมั้ง
ไม่น่า
ออกแล้วก่อนเนี่ย เมื่อกี้ยอมรับเราแหลกนะบอกให้ตอน
แหลกนะตะมอนนะ
อุ๊ปส์ของใครเนี่ย
ของเพื่อนเรายิง
เอาทองนี่ป้องกันด้วยหรือ
เฮ้ยเฮียรถ
รถอยู่ไหน เฮ้ยมาแล้ว
เนี่ย
ขอบแล้วขอบแล้ว ขอบแล้วแหละไม่อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้เดี๋ยวแม่งลงรถมา ขอบแล้ว
ขับไปแล้ว
ไปมันไปส่งเพื่อนมันลงมันไปส่งเพื่อนมันลง
อุ้ยนู่นขับไปเฮ้ยขับไปหาเพื่อนเราอ่ะ